OrlandoValkyries จากฟอร์มร้อนแรง 9 นัดติดสู่ 2 เกมที่สะดุดจุดเปลี่ยนที่ต้องแก้ไข สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังครับ หากพูดถึงทีมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องบอกว่า OrlandoValkyries คือหนึ่งในทีมที่น่าจับตามองที่สุด หลังจากสร้างสถิติชนะ 9 นัดรวด ด้วยรูปแบบการเล่นที่ดุดัน เกมรุกทรงพลัง และเกมรับที่แข็งแกร่ง อะไรทำให้ OrlandoValkyries ชนะ 9 นัดติด เริ่มจากเกมเสิร์ฟนะครับที่กดดันคู่แข่ง ด้วยผู้เล่นที่สามารถทำแต้มจากการเสิร์ฟได้ดีทำให้สามารถบีบให้คู่แข่งเสียจังหวะตั้งแต่ต้น เกมบล็อกที่แข็งแกร่ง ผู้เล่นอย่างคัสบาวและ BrittanyAbercrombie มีส่วนสำคัญในแนวบล็อกที่ปิดเกมคู่แข่งได้หลายครั้ง พรพรรณเกิดปราชญ์กับบทบาทมือเซตอัจฉริยะ การกระจายบอลของเธอช่วยให้เกมรุกของออร์แลนโดมีความหลากหลาย และเป็นจุดที่ทำให้คู่แข่งจับทางได้ยาก ทีมเวิร์กและสปิริตที่แข็งแกร่ง นักกีฬามีความมั่นใจสูงและเล่นกันอย่างเข้าขารู้ใจ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปจากทีมที่ไร้เทียมทาน OrlandoValkyries กลับต้องพบกับความพ่ายแพ้ถึง 2 นัดติด ซึ่งเป็นสิ่งที่ใครไม่เคยคาดคิดมาก่อน อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ออร์แลนโดแพ้ 2 นัดรวด โดยเราจะเริ่มจากนะครับการโจมตีที่เริ่มลดประสิทธิภาพ จากเดิมนะครับที่ตัวตบของ OrlandoValkyries สามารถทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง แต่ในการแข่งขัน 2 นัดล่าสุดเกมรุกของทีมดูจะมีปัญหา เปอร์เซ็นต์การโจมตีของวาคิรีนะครับในนัดที่แพ้ SanDiegoMojo 2-3 เซต อัตราการโจมตี.170 แต่วันนี้แพ้ OmahaSupernovas 1-3 เซต อัตราการโจมตี.167 ซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานจำนวนคะแนนจากการโจมตีนะครับวาคิรีทำได้ใน 2 นัดล่าสุด นัดที่แพ้ SanDiegoMojo 2-3 เซตทำได้ 60 คะแนนเฉลี่ย 12 คะแนนต่อเซต แพ้ OmahaSupernovas 1-3 เซตทำคะแนนได้ 50 คะแนน เฉลี่ย 12.5 คะแนนต่อเซต เกมรุกของวาคิรีมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันในทั้ง 2 นัด แม้ว่าเกมกับโมโจจะเล่นถึง 5 เซตทำได้ 60 แต้ม ค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 12 ต่อเซต ขณะที่เกมกับ OmahaSupernovas เล่นเพียง 4 เซตทำได้ 50 คะแนน เฉลี่ย 12.5 คะแนนต่อเซตซึ่งใกล้เคียงกัน ความแตกต่างระหว่าง 2 เกมครับ เกมกับโมโจไปถึงเซตที่ 5 แสดงว่าโอแลนโดยังมีโอกาสสู้และยื้อเกมได้ แต่เกมกับ OmahaSupernovas แพ้ 1-3 และไม่มีโอกาสดึงเกมไปไกลกว่านี้ โอมาฮาอาจมีเกมรับและบล็อกที่แข็งแกร่งกว่าทำให้ OrlandoValkyries ทำแต้มได้ยากขึ้น ประการที่2นะครับคู่แข่งเริ่มจับทางและรับมือได้ดีขึ้น ช่วงที่ออร์แลนโดชนะรวดหลายทีม อาจยังไม่สามารถปรับตัวรับมือกับเกมของพวกเขาได้ แต่เมื่อทีมเริ่มถูกวิเคราะห์มากขึ้น คู่แข่งก็สามารถปรับแผนได้ดีขึ้น OmahaSupernovas ใช้เกมบล็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ตัวตบของ OrlandoValkyries ตบติดบล็อกมากขึ้น เกมรับของคู่แข่งเริ่มแข็งแกร่งขึ้นทำให้แต้มที่เคยได้ง่ายๆ กลับต้องออกแรงมากขึ้น ตัวตบหลักอย่างอเบอร์ครอมบี้และบราวน์เริ่มถูกจับทางได้และทำคะแนนได้น้อยลง OrlandoValkyries ไม่สามารถใช้แผนการเล่นเดิมๆได้อีกต่อไป ต้องมีการปรับเปลี่ยนแท็กติก แต่ยังไม่สามารถแก้เกมได้ทัน จุดแข็งของทีมถูกลดทอนลง เกมเสิร์ฟนะครับที่เคยเป็นอาวุธหลัก เริ่มลดประสิทธิภาพลง แม้จะทำได้ 10 ace ในเกมล่าสุดนะครับ แต่คู่แข่งเริ่มรับมือได้ดีขึ้น สถิติการเสิร์ฟ 2 เกมล่าสุดนะครับ แพ้โมโจ 2-3 เซต เสิร์ฟ 96 ครั้ง ผิดพลาดนะครับ 6 ครั้ง เสิร์ฟ ace ได้ 2 ครั้ง แพ้ OmahaSupernovas 1-3 เซต เสิร์ฟ 95 ครั้ง ผิดพลาด 8 ครั้ง เสิร์ฟ ace 10 ครั้ง เสิร์ฟ ace นะครับเพิ่มขึ้นในเกมที่ 2 แต่ข้อผิดพลาดจากการเสิร์ฟก็เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้เสียแต้มสำคัญ ปัญหาของบล็อกเกมแรกบล็อกสำเร็จ 8 ครั้ง เฉลี่ย 1.6 ครั้งต่อเซต เกมที่ 2 บล็อกสำเร็จ 10 ครั้ง เฉลี่ย 2.5 ครั้งต่อเซต แม้บล็อกจะดีขึ้นนะครับ แต่ยังไม่เพียงพอที่จะหยุดเกมรุกของคู่แข่ง ประการต่อมานะครับ ความกดดันและความล้าเริ่มส่งผล การชนะ 9 นัดติดนะครับ มีความกดดันสูง นักกีฬาหลายคนเริ่มล้าจากการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง หลังจากแพ้นัดแรกนะครับ ความมั่นใจลดลง และส่งผลต่อเกมที่ 2 สถิติการขุดบอลและรับบอล เกมแรกนะครับ ขุดบอลได้ 82 ครั้ง รับบอล 91 ครั้ง ผิดพลาด 2 เกมที่ 2 นะครับ ขุดบอล 71 ครั้ง รับบอล 84 ครั้ง และผิดพลาด 4 เกมรับก็ต้องบอกว่ายังแข็งแกร่งครับ แต่เริ่มมีข้อผิดพลาดมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าคู่แข่งสามารถบีบให้ OrlandoValkyries เล่นลำบากขึ้น OrlandoValkyries จะต้องทำอย่างไรเพื่อกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกครั้ง ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลเป็นประจำหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ต้องบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพจากการโจมตี ตัวตบหลักนะครับต้องจบสกอร์ให้แม่นยำขึ้น แก้ปัญหาเกมรับและการรับบอลแรก ลดข้อผิดพลาดในการรับบอลแรกเพื่อให้การเซตบอลมีคุณภาพ หลายท่านนะครับอาจจะเสนอว่าปรับกลยุทธ์เพื่อไม่ให้ถูกจับทางง่าย เปลี่ยนแผนการเล่นบางส่วนเพื่อลดช่องโหว่หลายท่านครับมีมุมมองว่าเสริมสร้างความมั่นใจและลดความกดดัน นักกีฬานะครับต้องรีเซ็ตจิตใจและกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจอีกครั้ง นัดต่อไปของ OrlandoValkyries นะครับจะพบกับ SanDiegoMojo ในวันที่ 20 มีนาคม 2025 นะครับเวลา 9 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย เกมนี้จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญว่า OrlandoValkyries จะสามารถกลับมาได้หรือไม่ แฟนๆวอลเลย์บอลต้องติดตามกันนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสาระดีกีฬาดังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ